โอเคครับผมตัวนี้ก็เป็นการแจ้งเตือนนะครับ เมื่อมีการฝากเงินหรือว่าถอนเงินเข้าไปยังบัญชี Coinbase นะครับ ก็ได้เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ถอนปุ๊บเงินเข้าเลยนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูที่อีเมลนะครับโอเคนะครับผมตรงนี้ก็เป็นยอดเงินที่เราเพิ่งได้รับมานะครับ ก็คือกดถอนปุ๊บเงินก็เข้าเลยนะครับ ครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับ ผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนลนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการหาเงินฟรีนะครับ ถ้าเราไม่มี PayPal เนี่ยเราจะทำเงินฟรีได้ไหมทำได้นะครับผมสำหรับแอปนี้นะครับจะเป็นการหาเงินดิจิตอลนะครับที่มีชื่อว่า Ethereum นะครับหรือว่า ETH นั่นเองนะครับ เราก็สามารถทำเป็นเงินนะครับ ถอนเข้าบัญชีนะครับ แล้วก็โอนเข้าธนาคารได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะสอนว่าต้องทำอย่างไรนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เราจะต้องทำการดาวน์โหลดแอป และก็สมัครให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ลิงก์สมัครนะครับจะอยู่ที่ด้านล่างคลิปวิดีโอนะครับ ตรงคอมเมนต์ปักหมุดเลยนะครับ สามารถไปดาวน์โหลดแอปฟรีกันได้เลยนะครับสำหรับวิธีการสมัครนะ ดูด้านล่างคลิปวิดีโอได้เลยนะครับ เพราะว่าผมได้ทำคลิปวิดีโอสอนไว้แล้วนะครับสำหรับวิธีการสมัครนะ ลองเข้าไปรับชมกันได้เลยนะครับ วันนี้ก็จะมาทำการสอนใช้งานแล้วก็ถอนเงินให้ดูนะครับ หลังจากที่เราสมัครเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมเมนูทั้งหมดของแอปเนี่ยมันมีเมนูไม่เยอะนะครับผมสำหรับแอปนี้นะครับจะเป็นการกดดูโฆษณานะครับ เพื่อที่จะรับเป็นในส่วนของ point หรือว่าคะแนนนะครับ เมื่อเรามีคะแนนแล้วเนี่ยเราก็นำคะแนนนะครับไปแลกเปลี่ยนเป็นเงินของคริปโตนะครับที่มีชื่อว่า Ethereum นั่นเองนะครับผม ตรงนี้นะครับเรากดคำว่า go ได้เลยนะครับผม กดคำว่า go ได้เลยนะ จะเป็นการสุ่มเพื่อที่จะรับคะแนนนะครับ เมื่อเราเด้งขึ้นมาเป็นโฆษณานะครับ เราก็รอให้โฆษณาจบนะครับผมโอเคครับผมก็ได้รับมาที่ 15 point นะครับผมก็ให้เราดูโฆษณาไปเรื่อยๆได้เลยนะครับ เป็นการดูโฆษณาเพื่อที่จะรับในส่วนของ point หรือว่าคะแนนนั่นเองนะ ก็สามารถดูได้เรื่อยๆนะครับผมจนกว่ามันจะดูไม่ได้นะครับโอเคนะครับ ครั้งนี้ได้รับมาอีก 22 คะแนนนะครับ ก็ให้เรากดดูไปเรื่อยๆได้เลยนะ วิธีการทำเนี่ยมันก็ไม่ได้ยากนะครับ ในส่วนของการเล่นนะ สังเกตด้านบนนะครับ จะมีรูปเปอร์เซ็นต์นะครับ มีป้ายฟรีนะครับ มีรูปคนนะ กดเข้าไปที่อันเปอร์เซ็นต์ก่อนเลยนะ ในส่วนของแอปนี้นะครับ มันจะมีในส่วนของการดาวน์โหลดเกม หรือว่าดาวน์โหลดแอปเข้ามานะครับ ในส่วนของการดาวน์โหลดแอปเนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามันจะได้รับคะแนนหรือเปล่านะ ผมก็ไม่แนะนำให้เราดาวน์โหลดแอปมานะครับ เพราะว่ามันอาจจะเปลืองพื้นที่ความจำมือถือของเรานะครับ แล้วก็ไม่รู้ว่าคะแนนเนี่ยจะได้ 100% หรือเปล่านะครับ ต่อมานะครับมาดูที่หัวข้อด้านล่างนะครับ ที่มันเขียนคำว่า Survey นะฮะ Survey เนี่ยก็คือการทำแบบสอบถามหรือว่าแบบสำรวจนั่นเองนะครับ เพื่อที่จะรับคะแนนเพิ่มนะ คะแนนเนี่ยก็ค่อนข้างเยอะอยู่นะครับ เราจะต้องทำให้ผ่านด้วยนะ ถ้าเราทำไม่ผ่านก็คือเราจะไม่ได้รับคะแนนนั่นเองนะครับ ผมก็ลองทำดูได้เลยนะครับ ต่อมานะครับผมอีกหนึ่งช่องทางที่จะทำให้เราเนี่ยได้รับคะแนนหรือว่าได้ถอนเงินเร็วขึ้นนะครับ กดไปที่รูปคนนะครับ ด้านบนขวานะครับ ตรงหน้านี้นะครับผมมันก็จะมีในส่วนของ การเชิญเพื่อนนะครับ เราสามารถเชิญเพื่อนเพื่อแนะนำเพื่อนเพิ่มเติมได้นะ การแนะนำเพื่อนเนี่ยเราจะได้คะแนนจากเพื่อนนะครับ ก็คือ 5% ถ้าเพื่อนใช้งานนะครับ เพื่อนเล่นนะครับ เราถึงจะได้รับคะแนนนะ ถ้าเพื่อนไม่เล่นหรือว่าเพื่อนไม่ทำอะไรเลยนะครับ เราก็จะไม่ได้รับคะแนนจากเพื่อนนะครับ รหัสโค้ดของเรานะครับ ดูที่ด้านล่างขวามือเลยนะครับ ด้านล่างตรงนี้นะครับ ผมจะมีรหัสโค้ดของเราขึ้นมานะครับ สำหรับใครที่ยังไม่มีรหัสโค้ดที่กรอกเพื่อที่จะรับคะแนนเริ่มต้นนะครับ ก็สามารถกรอกได้เลยนะ ผมจะขึ้นให้ทางด้านซ้ายมือนั่นเองนะครับผม ต่อมานะครับ เรามาดูที่การถอนเงินนะครับว่าเราจะถอนเงินตรงไหนอย่างไรนะครับสำหรับคนที่มีคะแนนครบแล้วนะครับ คะแนนเนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามันอัปเดตหรือว่าแก้ไขหรือยังนะครับ กดมาที่3ขีดด้านบนซ้ายมือนะสำหรับการถอนเงินนะครับโอเคนะครับผมสำหรับการถอนเงินนะครับ จะเป็นการถอนเงินเข้าในส่วนของกระเป๋า Coinbase นะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้สมัครกระเป๋า Coinbase นะครับ ผมก็ไปสมัครให้เรียบร้อยนะ ลิงก์สมัครกระเป๋า Coinbase หรือว่าวิธีการสมัครกระเป๋า Coinbase เนี่ยจะอยู่ที่ด้านล่างคลิปนี้นะครับ ผมจะแนบวิธีการสมัครไว้ให้นะ แล้วก็สมัครผ่านโดยการใช้อีเมลของ Coinbase นะครับ สมัครของแอปนี้นะ เพราะว่ามันจะไม่มีช่องทางให้เรากรอกเพื่อที่จะใช้ในการรับเงินนะครับ ตรงนี้นะครับผมได้สมัครโดยการใช้กระเป๋า Coinbase ในการสมัครของแอปนี้ด้วยนะ เป็นอีเมลเดียวกันนะครับเราก็กดเคลมตรงนี้เลยนะครับ จากนั้นเนี่ยเขาก็จะขึ้นยอดคะแนนของเราที่เรามีอยู่นะครับ ขั้นต่ำก็คือ 5,000 คะแนนนะครับผม ตอนนี้ผมมีอยู่ที่ 173,124 คะแนนนะครับ ตรงนี้ก็ค่อนข้างที่จะใช้เวลาในการเก็บสะสมค่อนข้างนานนะ กว่าจะครบ หรือว่ากว่าจะได้ขนาดนี้นะครับ กดเคลมด้านล่างขวามือนะครับผม กดเข้าไป รอสักครู่นะครับ เป็นโฆษณาขึ้นมา 30 วินาทีก็รอนะครับโอเคนะครับผมเมื่อเราถอนเงินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมตรงนี้นะครับมันก็จะเป็นการขึ้นมานะครับ บอกว่าให้เราเนี่ยไปให้คะแนนของแอปนะครับ โดยการให้เรท5ดาว หรือว่าให้ดาวของแอปนะ ถ้าใครจะกดรับนะครับ ก็กดตรงนี้เลยนะ แล้วก็ย้อนกลับได้เลยนะครับ คะแนนนะครับถูกตัดไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็คือถอนไปแป๊บเดียวนะครับ เงินก็ได้เข้ามาแล้วนะครับผมถอนปุ๊บเงินเข้าเลยนะครับ ไม่ต้องรอนานนะในส่วนของแอปนี้นะโอเคครับผมตัวนี้ก็เป็นการแจ้งเตือนนะครับ เมื่อมีการฝากเงินหรือว่าถอนเงินเข้าไปยังบัญชี Coinbase นะครับ ก็ได้เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ถอนปุ๊บเงินเข้าเลยนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูที่อีเมลนะครับโอเคนะครับผมตรงนี้ก็เป็นยอดเงินที่เราเพิ่งได้รับมานะครับ ก็คือกดถอนปุ๊บเงินก็เข้าเลยนะครับ คะแนนที่ผมใช้ในการถอนเงินนะครับ อยู่ที่ 170,000 กว่าคะแนนนะครับ ยอดเงินที่ผมได้รับมานะครับ เป็นเงินบาทไทยอยู่ที่ 40 บาทไทยนะครับผมนี่ 40 บาทไทยนะ คะแนนก็มี 170,000 คะแนนนะครับ ได้รับมาที่ 40 บาทนะครับผมเดี๋ยวเราเข้าไปดูในส่วนของ Coinbase นะโอเคนะครับผมก็อยู่ในส่วนของกระเป๋า Coinbase เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ตรงนี้นะครับจะเป็นในส่วนของประวัติการรับเงินของเหรียญ Ethereum นะครับหรือว่า ETH นั่นเองนะครับ ตรงนี้เนี่ยผมก็เก็บสะสมฟรีมาเรื่อยๆนะครับผมตอนนี้มีอยู่ที่ 78 บาทไทยนะครับ อันนี้ก็ทำฟรีได้นะครับ โดยที่เราไม่ได้ลงทุนนะก็เก็บมา 0 บาท 0 บาทบ้างนะครับ 0.02 บ้างนะครับผม 0.36 0.40 นะครับ 0.10 0.001 นะครับ 15.26 นะครับ 6.23 นะครับ แล้วก็ 40.31 นะครับ ตรงนี้เนี่ยทำฟรีไม่ได้ลงทุนนะครับ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นเงินเล็กๆ น้อยๆนะครับ เราก็เก็บสะสมเหมือนการหยอดกระปุกออมสินทีละบาท 2 บาทนะครับ เก็บไปเรื่อยๆ ถ้าใครคิดว่ามันได้เงินน้อยนะครับ ก็ไปทำช่องทางอื่นนะครับ เพราะว่ามันอาจจะไม่เหมาะสำหรับคนที่มองว่า มันน้อยเกินไปนะครับ ไม่คุ้มกับเวลาที่เราใช้งานมือถือหรือว่าเล่นอินเทอร์เน็ตนะครับ บางคนอาจจะเดือดร้อนเงินมากๆนะครับ อยากที่จะใช้เงินด่วนเงินเยอะๆนะครับผมตรงนี้มันอาจจะน้อยเกินไปนะ เพราะว่าของฟรีเนาะไม่ได้ลงทุนมันต้องใช้เวลาในการเก็บสะสมในการทำนะครับ พอเรามียอดเงินเนี่ยตรงนี้แล้วนะครับผมเราสามารถ โอนเงินเข้าธนาคารได้นะครับ โดยการโอนเงินไปยังอีกหนึ่งกระเป๋า อย่างเช่น ต้องโอนไปที่ Bitkub SatangPro Binance หรือว่า บิทาซซ่า นะครับ ที่มันสามารถ ขายเหรียญเป็นเงินบาท แล้วก็โอนเงินเข้าธนาคารได้นะครับ ขั้นตอนของการโอนเงินจาก Coinbase ไปธนาคารอีกหนึ่งคลิปอยู่ด้านล่างนะครับ ผมจะแนบไว้ให้นะ ลองเข้าไปดูเพื่อที่จะ หาข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับผมในคลิปนี้อาจจะสอนยาวไม่ได้นะ เพราะว่าจะสอนเพียงแค่เท่านี้ก็น่าจะดูไม่จบกันแล้วนะครับผมลองเข้าไปดูอีกหนึ่งคลิปแล้วกันเนาะเพื่อเป็นความรู้แก่ตัวคุณเองนะครับ ถ้าใครชอบการหาเงินฟรีแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอต่อๆไปนะครับผมเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า สวัสดีครับ